แน่ อาจารย์มาจนได้พี่น้อง ว่าสิบ่ได้มามาจนได้ เขาอยู่ทางใดวะ รถไถเขาไปทางใดวะ ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้อง บุกมาสวน มาหาเบิ่งหมักแตงหมักตุ้ม อัน ตะกี้ว่าสิบ่ได้มาแล้วแต่มาหุงก็ให้น้องเอามาแหละ สิมาเก็บหมักแตงเมื่อไหว ยันมีแขกมาเยี่ยมมายามหรือยันบ่ได้อันมีของฝากของตอนพี่น้อง เก็บมาให้ไว้อยู่เฮือน เดเสียหญ้ามันกับพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ก็สวนมันตะเคียวเนาะ แต่ว่ามาเฮ็ดมาเฮ็ดดินเข้าเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ดินคนรู้จักคนคุ้นเคยเนาะ คนเคยได้อาศัยกัน หักแพงกัน อัน ดินเสี่ยวเพิ่นโอ้ดูโกดูโกนี่เนาะ หักเสี่ยวเพิ่นน่ะตายแล้วตายแต่หึงๆกันแหละ เลยสืบมารุ่นลูกแล้วก็หักแพงกันกับ รุ่นลูกเพิ่นมาเลยแบบสี่นะ กับเจ้าของดินเขาเจ้านั่น จำเป็นหน้าก็อยากให้แล้วมันก็อยากให้แล้วแล้วก็จ้าง เขาจะมาเสียหายเฮ็ดได้ซะ ผู้เจ็บก็เจ็บผู้โซ่ก็โซ่ คันสิคันว่าบ่มีอันผู้เจ็บผู้โซ่มานะก็ เราก็บ่จ้างดอกเราก็ค่อยมาเฮ็ดเองเราเรามีเวลา เราบ่มีเวลาเฮ็ด เราจึงบ่ได้มาใกล้สวนเลยเฮ็ดอัน อ้ายเรามานี่เรามาเสียหญ้ามื้อเดียวหนึ่งบุมื้อเดียวสองมื้อหนึ่งบุมีแต่มาจอบซื่อๆ ตะกี้เราก็ บ่ได้อั่นโสน้ำยางเรามีแต่มาสวนมันเรา ก็แม่นว่าบ่จำเป็นอีหลีเราก็บ่จ้างเด้อพี่น้องเอ้ย มันคำ เอ้า ใส่ปุ๋ยอีกให้มันแล้ว ใส่ปุ๋ยก็ให้มันแล้ว เออเขาฮุบครัวมาเฮ็ดกินกินข้าวอยู่พี่ มันไกลพี่น้องทางกับป้าดโธ่ ใครแต่มันแดดคันบ่แดดนะแห่งบ่มาซ้ำ มันย่านล่มบ่แม่นหยังดอก มันเสี่ยงโพด นี่ก็ยังว่าพอแห้งล่ะสิไปหา เบิ่งตักอยู่ใช้ดอกมักแตงก็ยังบ่เห็น พาตั้งแต่อัน เน็บมันตั้งแต่ล่าสุดตั้งแต่พุ่นแหละ แล้วก็หากะมานี่ หากะได้มาอีกนี่ เน็บมันก็บ่ได้แล้วมาเน็บมันจากมือบุ คนกลุ่มๆพอขอกินข้าวแน่ ห้วย คือเงียบวะ ขอกินข้าวแน่คนป่าคนสวน กินกับหยังวะ มาเด้อมาเด้อหางแน่มาคนก็บ่เห็น ไปตาแซบอีหลี บ่เชื่อ สิอิ่มแล้ว
ให้แม่เขาได้ให้แม่เขาได้
หมอยังอันนี้เฮ้ยไปตา ไปแล้วตามหงนะเข้ม หวานแล้ว อืมสิได้มากินข้าวป่านะซุเพิ่นบ่ได้จงค้าจงแขกมาหาเลยบ่เฮ้ย ว่าแล้วนะกูมาบ่ทัน ต้มไก่สมุนแดงโอ้ยกินอยู่โคกอยู่ป่า บรรยากาศมันหลดฟิน ป้าเธอบ่อยู่บ่นอนพอเพิ่น
เขาก็ลงมา
แล้วบ่มื้อนี้นะใส่ปุ๋ยนะ
เขาก็ลงมาเลยนี่
บาลีบาลีพี่น้อง
ห่วยตะเกียวนี่โทรมายังวะ
นี่นะคะนะ นะคะ
เออยังคาหนึ่งเออคิดตัวอีกเอาเอารถมาทางใดนี่นะป้าสิแล้วติ เอาแจวนี่คือเพิ่นเอาไปจ้ำ ตุกน้ำอีแม่ว่าให้เลือกเอาตุกน้ำเข้ามาบ่อยากให้เอาตุกน้ำไอ้นาวมา
เริ่มแตกของเขาปะ
อืม บ่เข้มแห้งบ่
บ่
เราบอกบ่ทันแล้ว
มาหน่อยไหม
ถ่ายคลิปก่อน โห ตับกับบ่มีพยาธิอีกเนาะมีแต่ผู้เฒ่ากินป๊าดเท่า ที่มาขากแท้
ขั้นตายเลย
เฮ้ยในไสเฮ้ยสวนหมักแตงนะเฮ้ย
ขั้นตายเออ ไหวบ่เห็นเครื่องแกงบ่
เออเพื่อนชมแสงเสือบ่
ยังนำมาบ่ทันได้มายังว่า
เออ
ปลูกมันก็หากะมาเทื่อเดียว
ว่าไปห้างแสงชุบมากินก็บ่ไป บอกมันชุบหัววันก็
อืม
มันเรื่อง
อืมกินข้าวป่าพี่น้อง
สุกหมักหนึ่งเมื่อวาน
บ้านเห็นนะ
เกลือมันลายเหรอฮะบ่เห็นเนาะ
เกลือมันลายแหละฮะบ่เห็น
เอาเตาเอาเตาเน่ามาดังแล้วก็ถิ่มเลย
อยู่หันโลก
ด่วนเลย
จุ่มไปแค่บ่ได้แล้ววัน
ใครดอกบอลมาคุดบ่ได้มากินนอนบ่ได้มากินข้าวพี่เด้ คุดเข่งขาขาบแรงเสร็จก็เออคันมันอันนั้นก็คุดเบิดมือแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ พังเบิ่ง
เขาสิตากอยู่ที่นอนอยู่ที่
ไผสินอนน่ะ
นอนเองนี่แหล้ว
โอ้ยสาธุ
คายไปม่วงเลย
โอ้ยสาธุ
เอามาเอาอยู่เลยนะ
ข้าวพอกินอยู่บ่ข้าวพอเพิ่นน่ะ
เออ พอแล้วพอพอพอ
เออ
ว่าเขาก็ซื้อเป็นสอบก็ให้เองเขาเลย
เอาตำหุงคือบ่ขาดวะ
ทันได้ออก
บ่ได้ออก มันสดทางน่ะ น้ำลายแตกเด้
ต้มไก่อืม
ขายลูกบัด
อืม
แน่ <laughs> หมอว่าอยู่ขายลูก
อันคนอ่ะ
อืมแซ่บบ่กินข้าวป่านี่นะ
แซ่บแซ่บ
ฮอดใส่แล้วยังหลายบ่
ใช่ก็ดี เพราะว่าฉันร้อยถ้าทำ
โอ้ยฮ้อนเด้กกกกจิกขึ้นมาถึง
ก่อนเลย
ลงพื้นหน่อย
เออ
ก็ลุ่มแล้วมั้งเดี๋ยวบ่เลยใช่ไหม
ยังมีหลุมลงไปอีกบ่สวนน่ะ
อันเดียวกันแล้วหาจะ
มันมันขันป่านี่เนาะ
อืมผันปลาหมักแตง
มันขันหมกแตง
ขันสวนหมักแตง โอ้ยกินข้าวก็เด้อจะหน่อยจะไปเบิ่งหมักแตงใหม่
ว่าบ่สิเหลือ
อะไร
แต่ว่าไข่ใหม่ก็ยังลายมันลาย
บตักอะไรที่แกงไก่นะต้มไก่นะ
อืม
เนาะ
เขียว
เกือบมากเกือบบุกเกือบบุก
โอ้ยคือบุบมันกระเปื่อยนะตั้งอยู่นอกพู
เอามาแบ่งค่ะ
ขี้ข้านลูกลายเฮ้ย
บ่ติบ่
ย่อมาให้ป้านั่นแล้วก็ยังบ่อยากตีงอยู่
อย่างเงี้ย
ใช่ไหมราคาไก่
ข้าไก่ยังก็สิเอามาปิ้งกิน
อืม
เอออยากบ่
เอ้าบ่ดอก
อยากบอก
อยากก็อยากแล้ว
เออเบิ่งเบิ่งปิ้งเลยเบิ่งเบิ่งสิปิ้งเลยก็ได้เมื่อลังเทื่ออีแม่ผัดอยากเขา
เออมีไผ่ปิ้ง
อืมมีไผละสิปิ้ง
เด็กไก่นะหันเดมาให้ตะดอกในไก่เรานะ
อืม
เราบ่กินไก่
เออ
อีหลาว่าเมื่อเด้อีหลาว่าว่าย้ายย้ายครัวลงกกบกว่าซั่น อืมตำหุ่ง
เพราะมันไก่ทั้งพี่เด้อ
โอ้ถ้าถ้าบัดเบิ่งว่าไปไปปิดอันหมักแตงเด้อพี่น้องอดบ่ได้ไปกินข้าวนำเขาก็
มากินนะมะ
เออเข้ามาเข้ามา
คือสิแซ่บ
เข้ามา
เขากินกับขี้ยามาให้กระมูเขามาอยู่คือมาเขา
เก็บแล้วก็โยนออกนอกผู้มาใหญ่นะเจ้ากระสอบไปเก็บเอา
กูสิเอาลายปานใดไปกูสิแก่เมื่อใด
โอ้ย
โอ้ยทางคือ มิตรสิเก็บมาไว้สิตัวท้ายซุมื้อแรงนี่แหละ
หาใจไทยเมื่อมื้อแรก
หากกูก็สิเอาเมื่อก่อนอยู่ กินแล้วล่ะปะปะปะพี่น้องปะไปเบิ่งส้นหมักแตง มาข่าวตอนแดดๆไปตาสิเป็นวินเถอะเนาะอันนี้เนาะ มาข่าวสวนหมักแตงตอนแดดๆเลยเที่ยงตุดๆๆเลย โอ้โห กวางอยู่มันก็หักโทษแต่ว่ามันขึ้นบ่อันนั้น มันออกบ่เบิด <coughs> มันตาย ลำมันบ่พอ ในไสสวนหมักแตงเขานี่ โกโกโก หาเลี้ยวหาหมักแตง มาผัดแป้นเติร์ดหัวล้านปั้นอีหยังแต่นี่ หึเตะมันแล้วซ้ำหึสิบ่พากันล่มซะบ่สองแม่ลูกนี่บ่นี่พี่น้องหาเลือกบางหมากมันแก่ก่อนหมากสุกก็บ่มีบ่เนาะดกอยู่ได้เห็นว่าแนวนี้กะหึเสียงยังบ่รู้กดกดกดเห็นบ่เห็นบ่บ่จักหมากเอาหมากน้อยมันก็เขาก็เอาหมากงามบ่หรือหมากขี้ลายหมากงามเขาก็จงไว้ให้มันใหญ่เลือกบ่เป็นเด้แดดจะพอแดดเจ้าหน่อยก็ปบเขาห่มมันสิเก็บได้พอเท่าไดนี่นะอือฮึต้นน้ำหมักแตงไห้นี่บ่สุกมากเลยป้าโธ่เขาเก็บเมื่อยายให้คนอยู่บ้านแพ้กระสั่งแซวๆมันหักบริค้ามได้ขายให้ดอกพี่น้องโอ้ยพอแต่ให้หมูกินซื่อๆ <coughs> ทอแต่มันเอามือให้บ่ได้ มันอยู่ให้มันอยู่สวนพี่มันไกลทางมืออะจักสิปิดได้จักหมากเลยนี่กะโอ้ยโอ้ยมาเอาตี้หมากแตกมันมากินนี่สุกจนเละเลยนี่หอมเด้อืมครั้งแรกพี่น้องนางเอกมาเลาะสวนอ้าโตโอ้โหอันนี้นะมาเอาแม่มาแตงไปกินนี่โอ้ยไม่ได้ยินเลย เสียดายเด้ หมากนี่ก็จะว่าแก่หรือบ่จัก ไม่ได้หมากสีบวมๆนี่นะ มันต้องได้ลำ เขาสวนถูกมือ มีผัดเข้ามาเขากับบริสนใจได้เขาเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่ตีเขาได้พี่น้อง เอาโลด ถ่ายคลิปมาจากสิมันผ่านมาจากสิมันจากหน่วยเลย ยังบ่ได้พอหน่วยอยู่ ได้แต่หมาก สุกมัน เดี๋ยวสิหาหลอกเก็บก่อนก็ได้พี่น้อง คันไผอยากได้ก็มาเอาอยู่สวนนั่นบ่ได้ว่าได้ดอก แต่ว่าสิเก็บมือผากนี่มันหนักยอม บ่ไหวพี่น้องแดดแดดแดดพอแล้ว นี่นะมือเบิ่งกันอยู่เพื่อนเด้อพี่น้องเด้อ กูแดดใหม่แดดจี้ สองหมากนี่ล่นค่า ล่นค่าเครือ ที่ไปปาดกินอยู่นี่เอามือบ่ได้มันเละ ชาวโบโบ เธอเป็นกล้วย ป้าเกือบตายอีหลีได้ไป หมักแตงกัดมันอยากเบิดแล้วเนาะ หมักแตงอยากเบิดแล้ว
มันล่มลงไปหันพอดีเราไปใส่ปุ๋ย
<laughs>
เนี่ยผมบอกว่าเราล่มเนี้ย เห็นแต่กู
ยันผู้ไปเก็บหมักแตงล่ม สาวปันควายยังวะ
แน่มึงได้ของเครื่องมันแต่งล่มได้ชู
<laughs> ใครดอกหวน
ไปนะแม่ให้เข้าไปเขาก็บอกไป
ใครดอกหวนมันอยู่สูงมันแนมเห็นอยู่
เหยียบกับพอ
<laughs> หวยไปได้เขาก็เห็ดเวียกมาเมื่อยเนาะ หั่นน่ะมึงดูน่ะ
อืมคือสิแซ่บ
ซีหมูนี่ดองเป็นตาสีหวาน
เมื่อน่ะแบบได้กระสมมันบหวานนะสม
บ่ว่า
แบบนี้บ่
อืม
แบบนี้บ่จักปะบ่หวาน
มื่อนั้นนะ
เอาไปเคลียร์ในมันออกลูกหลับ
อืม อืมอืม
ให้เขายอมหมักแตงไปคือรถแล้วก็สิมือตัวเอง
หอมเลย
หอมหอมยังวะ
อืม
บายบายแล้วตุยตุยเอาเลย
อืม
บ่อนเดียวกันนะพวกนี้บ่เห็นว่ะ
ขึ้นมาตอนนั้นว่าว่อนไปห้ามแต่งซุปมากินอยู่หัวขี้หะมันไม่เห็นมีอยู่ก่อน
อืม มันนางหมากน้อยหมากหนึ่งมันก็เบิดแล้วเนาะยังเหลือแต่หมากใหญ่มัน
ใส่คุยนี่คักไปค่ะใส่ชั่วโมง
ซิมซิม เป็นไดผู้ซิม บ่แซ่บเบิ่งนะเนื้อมันนะ แม่นบ่
ซื่อๆอยู่
ซื่อๆอยู่คันแบบนี้นะ
มาแล้ว มาแล้ว
ลาเด้อเพียงเด้อ
แบบนี้นะเหมือนน่ะมันบ่เสร็จ
บืนตายเมื่อบัดนี้ คันเมื่อคันเอาเมื่อบ่ได้ก็สิถีบลงหันในมักแตงน่ะบัดเมื่อได้เบิ่งได้เด้อรับ
เอา
สิถีบลงในบ่อนรถจักรนั่นแหละ เสียเมื่อสำเมื่อได้
เอารถกูเมื่อ รถพอมันขับยาก
ก็บ่ได้ยากบ่ได้ดอก รถมึงอะยากกว่ารถอีพ่ออีกคือว่ามันสูง รถอีพ่อนี่มันต่ำตีนเทิงดี มึงโค้งมานะครัวไอ้งอบ่ หวยเลยบ่ มันบ่ยากบ่ในหวยนะ
เนี่ย
บ่ไปก็ละ
อืม
มีแล้วกูจะโค้งไปหน้าไอ้งอนะ
บ่ยากงอรถ
คือว่าหวยสั้นติกลิกอยู่สะดอกก็เลยบ่กล้าลง
อืม
เมื่อก่อน
อะไรปุ๊บมันไปแบก